สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Som Godgirl นะคะ วันนี้เรามาพบกันใน Pick a Card หัวข้อ คุณไปหวานเผ็ดแซบในหัวใจใครนะคะ ว้าวทุกคนนะ ไปทำให้หัวใจใครเขาปั่นป่วนขนาดนี้นะ เพราะว่าทั้งหวานทั้งเผ็ดทั้งแซบเลยนะคะ ก็เป็นแบบครบรสนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณหลงรักคุณนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะจะมีตัวเลือกให้ทั้งหมด 3 ตัวเลือกก็คือ 1 ป๊อปคอร์นนะคะ 2 นูเทลล่า แล้วก็ 3 มาม่าเผ็ดค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกป๊อปคอร์นนะคะ คุณไปหวานเผ็ดแซบในหัวใจใครนะไพ่ที่ได้มี Justice นะคะ Eight of Swords นะ Eight of Cups ค่ะ ว้าเป็นเรื่องราวของความรักความชอบจริงๆนะคะ เพราะว่ามีไพ่ถ้วยขึ้นมานะคะทุกคน คนคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งที่เงียบนะ ลักษณะของเขานะคะก็คือมีผิวสองสีนะ แล้วก็เป็นคนที่รูปร่างโปร่งนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่คุณไปอยู่ในใจเขานะ ซึ่งเขาคนนี้นะคะ มีโอกาสนะ มีโอกาสที่คุณจะไม่ได้ไปอยู่ในใจเขาเฉยๆ แต่ว่าเขาจะตัดสินใจมาบอกรักคุณค่ะ อุ๊ยทุกคนมองว่าคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่คุณนะคะกับเขารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบนะคะ ซึ่งคุณเองก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เพราะว่าดูไพ่ Justice นะทุกคน Justice ในสำรับนี้มีการแอบมองนะคะ ทุกคนดูนะ แอบมองถึงแม้ว่าจะพยายามนิ่งเหมือนคนที่แบบว่าพยายามนิ่งแต่แบบในใจลึกๆแล้วอยากที่จะแบบเข้าหาคุณมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขานะคะมีความรู้สึกกลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขาด้วยนะ แสดงว่าคนคนนี้ต้องเคยสร้างสรรค์ผลงานอะไรไว้กับคุณนะคะ ซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่รู้ดีว่าเขาคนนี้นะทำอะไรไว้นะคะทำให้คุณแบบตั้งดาบใส่เขาแล้วคุณอาจจะไม่รับรักเขานะคะเขาก็กลัวนะทุกคนเขามีความแบบแอบกลัวนะคะ ว่าคุณจะไม่รักเขานะ คุณจะไม่รับความรู้สึกเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคนเก่าที่มีประเด็นกันอยู่นะคะ และมีลักษณะตรงกับที่บอกนะคะ แสดงว่าเป็นคนคนนี้เลยนะ ที่คุณไปหวานเผ็ดแซบอยู่ในใจเขานะคะ แล้วเขาก็ กระวนกระวายใจไม่รู้จะทำยังไง เพราะคุณปั่นป่วนใจเขามากเลยนะคะ แต่สิ่งเดียวที่เขาจะทำนะ สิ่งเดียวที่เขาต้องทำนะคะ ก็คือการที่เขาจะต้องมาบอกรักคุณนะ ไม่อย่างนั้นมันอึดอัดใจนะคะ ทุกคนถึงแม้จะนิ่งๆนะคะ แต่ในใจนี่เป็นพายุนะคะ ทุกคนโอ้โหปั่นป่วนที่สุดเลย ทุกคนเห็นธาตุลมที่ขึ้นมาไหมคะ ก็คือแบบความรักของคุณนะคะ ไปปั่นป่วนหัวใจเขาแบบมากๆเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมีเกณฑ์ที่เขาจะมาเปิดเผยความรู้สึกให้คุณรู้นะคะ เพราะเขาเก็บไว้ต่อไปไม่ไหวนะน้ำมันล้นถ้วยแล้วนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าคนคนนี้นะจะมาบอกรักคุณอย่างที่ไพ่บอกจริงไหม สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกนูเทลล่านะคะไพ่ที่คุณได้มี Eight of Cups นะคะ Eight of Swords นะ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ ว้าวทุกคนมีพลังงานของความเป็น Infinity สูงมากเลยนะคะ ก็คือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณมาก่อนนั่นเองค่ะ คนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนะคะ เข้าเข้าออกออกนะคะ บางทีก็มา บางทีก็หายนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอุปสรรครักเยอะมากระหว่างเขากับคุณนะ อุ้ย เป็นไปได้นะคะว่าเป็นพลังงานของ Twin Flame ค่อนข้างสูงเลยนะคะ เพราะว่ามีการ วนเวียนไปไปกลับๆ แล้วก็อุปสรรคเยอะมากมายต้องร่วมกันฝ่าฟันนะคะ คุณและเขาในตอนแรกที่เจอกันนะ คุณกับเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ ว่าเขาเป็นคู่ของคุณหรือคุณเป็นคู่ของเขานะ แต่ถูกชักนำให้มาเจอกันจากอะไรบางอย่างในตัวของเขาเองนะคะ ก็รู้สึกว่ามีอะไรนะคะ ที่ดึงดูดระหว่างเขากับคุณให้เข้าหากัน แต่ว่า รักนี้ก็มีอุปสรรคนะคะ ซึ่งคนคนนี้นะ เป็นคนที่คุณรอคอยอยู่นะคะ คนที่คุณไป หวานเผ็ดแซ่บในหัวใจเขานะคะ แล้วคุณก็แบบรอคอยเขานะคะ รู้สึกว่ารอคนคนนี้ทั้งที่คุณอาจจะอยากตัดใจจากเขา หรือเขาอาจจะอยากตัดใจจากคุณด้วยซ้ำนะ เพราะว่าอุปสรรคเยอะมากๆนะคะ ทุกคน แต่เพื่อเป็นการพิสูจน์รักแท้นะคะ ในท้ายที่สุดแต่ละอุปสรรคก็จะค่อยๆหมดไปให้คุณกับเขาได้มารักกันค่ะ ซึ่งเขานะคะเป็นคนที่ไม่เคยลืมคุณเหมือนกันนะ แต่ด้วยอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคนะคะทำให้เขาต้องไปนะ แล้วก็ทำให้คุณต้องรอนะคะ แต่เดี๋ยวนะคะ ถ้าหากว่าคุณมาเจอคำทำนายนี้เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ใกล้ที่จะวนเวียนกลับมาแล้วนะทุกคน เพราะว่าไพ่นี้นะคะ ถือเป็นการมาบอกว่าคุณกำลังจะได้เจอกับเขาอีกครั้งค่ะ อุ้ยทุกๆคนนะ ดีใจด้วยนะคะ และเป็นคนที่คุณรอคอยด้วยเห็นไหมคะ Queen of Cups นะคะ ถือไพ่ถือหัวใจรอคอยคนคนนี้กลับมานะคะ เพราะว่าเขาเคยกระตุกหัวใจคุณไว้ คุณเคยกระตุกหัวใจเขาไว้นะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้คบกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องให้ไปเติบโตก่อนนะคะ ซึ่งเขาจะกลับมาในเวลาที่เหมาะสมนะ คนคนนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าเป็นคนเดียวกับที่คุณคิดอยู่ในใจนะ ตอนนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกมาม่าเผ็ดนะคะ ทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องมาม่าก็แอบมีหัวใจเล็กๆนะ คุณนะคะไปหวานเผ็ดแซ่บในหัวใจใครนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนนะคะ ไพ่ที่คุณได้มี Nine of Pentacles นะคะ Four of Swords แล้วก็ Six of Wands ค่ะสำหรับคนคนนี้นะคะ ที่คุณไปปั่นป่วนหัวใจเขาอยู่นะ ไพ่บอกว่าเขานะคะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย มีฐานะเป็นสายเปย์นะคะ ชีวิตสุขสบาย ชีวิตไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งไล่ล่าใครนะคะ เขานะเป็นคนที่มีความสุขสบายนะคะ มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ทุกคน โอ้โห แบบโปรไฟล์ดีนะคะ คนคนนี้นะ ซึ่งนะคะเขานะในอดีตเขาอาจจะเคยเจ็บปวดในเรื่องของความรักนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขามาไล่ล่าความฝันไล่ล่าอนาคตดีกว่านะคะ จนเขาประสบความสำเร็จแล้วนะ ซึ่งนะคะในช่วงเวลาที่เขาพร้อมแล้วสำหรับการมีความรัก ช่วงเวลาที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เขาก็ได้มาเจอกันกับคุณค่ะ อุ๊ยทุกคน คนโปรไฟล์ดีคนนี้เป็นใครกันนะ ที่มาเจอกับทุกคนนะคะ แล้วก็เขานะ แอบบอกผ่านไพ่นี้มาด้วยนะคะ ว่าเขาไม่เคยไล่ล่าใคร แต่เขาจะมาไล่ล่าคุณนะ อุ๊ยทุกคน อิจฉามากเลยนะคะ อิจฉาที่คุณจะถูกคนโปรไฟล์ดีไล่ล่านะ เพราะว่าคนคนนี้นะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเขาประสบความสำเร็จเยอะมากเลยนะ บางคนอาจจะไปประสบความสำเร็จต่างชาติต่างแดนนะคะ บางคนก็เป็นคนต่างชาติต่างแดนนะคะ ที่จะเดินทางมาหาคุณนะ เพราะว่าคนคนนี้นะคะ มีความพราวค่อนข้างสูงเลยนะ เขานะคะ จะเอา สิ่งที่เขานะประสบความสำเร็จมามอบให้กับคุณค่ะ เพราะว่าคุณคือคนที่เข้ามาในช่วงเวลาที่ใช่นะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเข้ามาในช่วงเวลาที่เขาไม่พร้อมมีความรักนะคะ คุณก็จะถูกเขาปฏิเสธแล้วก็ถูกตัดออกไปนะ ซึ่งถ้าถามว่าใครที่เลือกมาม่าเผ็ดนะคะ มีโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่โสดแบบว่าโสดจนสงสัยว่าทำไมยังโสดนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้ไปพัฒนาตัวเองอยู่นะทุกคน แล้วก็ยังไม่ถึงเวลาที่คุณกับเขาจะเจอกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าคุณเจอกับเขาเลยนะ บอกเลยว่าชีวิตคุณนะคะ ยิ่งกว่าถูกรางวัลใหญ่อีก เพราะว่าเขาจะมาพร้อมกับความมั่นคงร่ำรวยมาพร้อมเปย์คุณ มาพร้อมให้คุณนะคะ มาพร้อมทำให้คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ